เอาละครับนี่จะมาอ่านมังงะหรือภาคมังงะพ่อบ้านราชาปีศาจตอนที่ สองร้อยหกสิบเก้า อาจมีการอ่านติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ และก็ขอฝากติดตามให้ถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามให้ผมด้วยครับ ฮึ กู้ซานตง พ่อบ้านจัวมันบอกว่ามันเป็นใครกันนะ เหมือนเขาจะเรียกตัวเองว่าอย่างนั้น กู้ซานตงผู้เป็นอมตะ เจ้ารู้อะไรหรือ เฮ้ยประสบเอ้ยไม่แปลกเลยที่ข้าแพ้แพ้เขา ทำไมข้าต้องมาดวงซวยมาเจอปีศาจนี่ด้วยกันนะ ทำไมข้าถึงตาถั่วแบบนี้ เจ้ากู้ซานตงมันเป็นใคร เฮ้เฮ้อมตะกู้ซานตงพ่อบ้านจัวยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้เจ้านี่มันโง่หลังเขาจริงๆ พวกเจ้ารู้สินะว่าเขาเป็นใครและรู้ว่ามันใช้วรยุทธ์อะไร ด้วยงั้นสินะ เฮ้เฮ้เฮ้อันแน่นอนพวกเราเป็นถึงจัตุปีศาจผู้เกรียงไกร เชียวนะรู้จักปรมาจารย์เก่งๆในเทียนอยู่หมดแหละ ปีศาจนั้นออกจะดังมีหรือที่พวกเราไม่รู้จักเจ้าคิดว่าทุกคนจะโง่เหมือนเจ้าเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้ อือแล้วไงเจ้าก็เลยหลอกให้ข้ามาเผชิญหน้ากับมันอีกทั้งเริ่มเดิมพันอะไรนั่นก็ไม่มีอยู่จริงนะ <laughs> แน่นอนเราเป็นถึงจัตุปีศาจเชียวนะจะทำเรื่องดีๆเป็นอย่างนั้นหรือ พวกเราเองก็หงุดหงิดที่ถูกเจ้าปีศาจนั่งบังคับกดขี่และเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยพอมาเจ้าโดนด้วยเห็นพวกเราต้องมาลำบากเหมือนกันข้าโคตรจะปลื้มเลยอ่ะ <laughs> แล้วเจ้าจะเคยเห็นพวกเผ่าปีศาจเดิมพันลายงั้นหรือ <laughs> โง่เกิน พวกแกนี่เหลือเกินจริงๆก็ดีแล้วดีมากมากตายซะ เออ เออข้าปวดหัวเหลือเกินพ่อบ้านจัวได้โปรดหยุดที่พวกข้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วข้าผิดไปแล้วข้าผิดเอง เจ้าสือตัวนั่นมันรู้อยู่แล้วว่าชีวิตของมันอยู่ในเงื้อมมือของกู้ซานตงก็นั้นก็เลยหลอกพ่อบ้านจัวมาอีกพวกมันผิดเองนะเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตาม พ่อบ้านจัวเราผิดเองปล่อยเราไปเถอะพ่อบ้านจัวเห็นแก่เป็นพ่อของพวกเราช่วยอยู่ที่พวกเราจะไม่ทำอีกแล้ว ตอนนี้พวกเราตกหลุมพรางของกู้ซานตงอยู่แล้วนี่เหรอคือปัญหา ไม่เป็นพ่อก็ได้ให้เป็นปู่เลยเอาเธอได้โปรดพ่อบ้านจัว อื ผู้อาวุโสลี สรุปว่ากู้ซันตงมันเป็นใครทำไมเขาจึงแข็งแกร่งขนาดนั้น เออข้าก็ไม่รู้อยู่นัก แต่ในตำนานเขากล่าวไว้ว่ากู้ซานตงนั้นเป็นอมตะและทรงพลังมาก เขาไม่เคยแพ้แพ้ใครเมื่อสามศตวรรษก่อน เขาเคยสร้างความโกลาหลของใหญ่ให้แก่อาณาจักรเทียนหยู ถล่มซะอาณาจักรเกือบล่มสลาย หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปดื้อๆและไม่ได้ยินชื่อของเขาอีกเลย ไม่คิดเลยว่าจะไม่มาเจอพบเขาที่นี่ อะไรกันสามร้อยปีก่อน ถ้าอายุเขาขนาดนั้นทำไมเขายังดูเด็กอีกล่ะ โอ้ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้าได้ยินแต่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างอิงมาอีกที ถ้าเขาไม่ได้เป็นอมตะแล้วก็ เขาคงไม่อยู่ถึงสามร้อยปีหรอก หรือบางทีเขาอาจจะ เป็นว่าเด็กนั่นคือผู้สืบทอดพลังจากกู้ซันตงมาอีกที เฮ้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  นั่นน่ะกู้ซานตงผู้เป็นอมตะตัวจริงเลยล่ะ ใครมันจะทรงพลังขนาดนั้น ได้ถ้าไม่ใช่กู้ซานตง จะบอกว่าเขาสืบทอดชื่อมาเหรอ <laughs> ยิ่งกว่านั้นเขาก็แค่ได้ยินเห็นกับตาตัวเองเลยเหรอนี่ ถ้าเขาไม่ใช่กู้ซานตงตัวจริง พวกเจ้าจะมาลงเอยอยู่ในสภาพแบบนี้เหรอ <laughs> แม้เจ้าเปียกสิงโตนี่วันๆจะเอาแต่เพ้อเจ้อไร้สาระ แต่บางครั้งพวกมันก็พูดมีเหตุผลอยู่บ้าง ถ้ามันเป็นกู้ซานตงตัวปลอม โลกนี้จะไม่มีใครที่จะทำให้เขาอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ แม้แต่ผู้อาวุโสหลี่ยังไม่รู้เรื่องของกู้ซานตงมากนัก แต่พวกเจ้ารู้เหรอ <laughs> ที่ตาแกนั่นรู้มันเก่าไปแล้ว แต่ข้ารู้ว่าเขาเป็นยังไงก่อนเกิดเรื่องเมื่อสามร้อยปีก่อนซะเอง พวกเจ้าไม่ได้แก่ไปกว่าผู้อาวุโสหลีสักเท่าไหร่ เจ้ารู้เรื่องตอนนั้นได้ยังไง <laughs> พ่อบ้านจัวดูเหมือนเจ้าจะพลาดอะไรไปนะ กู้ซานตงเมื่อสามร้อยปีก่อนนั้นที่สร้างหายนะให้แก่อาณาจักรนี้ ไม่ได้แค่ทำให้เจ็ดสำนักอับอายอย่างเดียวนะ แต่ทำให้ทุกสำนักในอาณาจักรวุ่นวายกันไปหมด เพราะเรื่องนี้ชื่อของเขาจึงเป็นชื่อต้องห้ามของอาณาจักรนี้เลยล่ะ <laughs> ในเจ็ดสำนักนั้นมีแต่พวกเจ้าสำนักเท่านั้นที่รู้จักตัวตนของเขา แม้แต่ผู้อาวุโสของสำนักก็มีน้อยคนที่จะรู้เลย เพราะเขาเป็นความอัปยศของเจ็ดสำนัก แต่นิกายปีศาจนั้นไม่เหมือนกัน ก่อนที่อาณาจักรเทียนอยู่จะเข้าสู่หายนะ ผู้อาวุโสในนิกายของเราได้เตือนกับเราไว้ ว่าอย่าไปยุ่งกับสัตว์ประหลาดตัวนั้น แต่ข้าคงบอกได้แค่ว่า พวกข้าดันดวงซวยมาเจอกับเขาที่แห่งนี้หลังจากนี้ที่ออกมาจากหุบเขานั่น ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ามันช่างซวยจริงๆ หยดน้องได้แล้วเล่าแต่เนื้อออกมาสวย ได้เลยได้เลย เราขอให้ท่านพ่อบ้านจัวได้โปรดช่วยหยุดก่อน ฮึ ทีนี้ก็อธิบายให้ข้าฟังดีๆล่ะ และข้าจะยอมลืมเรื่องที่พวกแกทำไว้เมื่อกี้ไม่งั้น อ่า พ่อบ้านจัวสบายใจได้เลย พวกเรารู้ว่าเวลานี้เราควรทำอย่างไร พวกเราจะไม่กล้าหลอกท่านหลอกอีกแล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่า ที่เรารู้มาอีกอย่างคือ อมตะกู้ซันตงจะใช้ชีวิตอยู่แบบแปลกๆ หือที่เจ้าพูดหมายความว่ายังไง จะว่าไปดี เราเองก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีความแปลกประหลาดนี้ โถ ดูท่าพวกเจ้าอยากจะตายมากสินะ อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้าขอเวลาแป๊บหนึ่งพวกข้าจะพูดความจริงนะ เดี๋ยวก่อนช้าก่อนพ่อว่าจัวพวกข้าจริงจังนะ พวกเราเองถึงจะรู้เรื่องกู้ซานตง แต่ก็ไม่รู้เรื่องที่ไม่รู้อยู่เหมือนกัน เพราะอยู่ดีๆเขาก็โผล่หัวมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ทั้งราชวงศ์หรือสำนักนิกายใหญ่ๆของอาณาจักร หรือแม้แต่พวกเจ็ดสำนัก ตอนนั้นไม่ว่าใครก็ไม่สามารถไปแตะต้องพวกมันได้เลย เช่นนั้นแล้ว มันจะไม่แปลกหรือที่อยู่ดีๆกู้ซันตงจะโผล่หัวออกมา ฮึ ที่เจ้าเปียกจอมเจ้าเล่ห์พูดมามันก็มีเหตุผล ปีศาจที่ทรงพลังขนาดนั้น อยู่ดีๆมันจะโผล่มาออกมาเฉยๆได้ยังไงแล้ว หรือว่า เจ้านั่นมันมาจากแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรือ ฮึว่าต่อ เออ และตอนนั้นร่างกายของเขาก็เหมือนกับเด็ก แปดขวบ แต่ตอนนั้นเขาอยู่ระดับชะตาฟ้าขั้นห้าเท่านั้น หลังจากนั้นสามร้อยปีร่างกายของเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ แต่ระดับพลังของเขาเพิ่มมาเป็นแดนเทพขั้นสอง เวลาขณะนั้นถือว่าเพิ่มมาได้ช้ามาก ไม่ว่ายังไงในอาณาจักรนี้เขาก็คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนที่เขายังอยู่ต่ำกว่าแดนเทพ ก็แข็งแกร่งที่สุดแล้ว แต่ตอนนี้เขาอยู่ระดับแดนเทพ ฮึ เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นไม่ได้ฝึกวรยุทธ์อะไรเลยสินะ จึงช้าและแบบนั้น ถ้าเขาได้ฝึกวรยุทธ์เขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเนาะ